ช่วงนี้กลางคืนยุงก็จะหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้นอน กลางคืนมาเพิ่นก็จะพากันวัวยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องดูแลพี่ วัวยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องดูแลพี่ เป็นเวลานอนของงัว ขี้ฝุ่นพี่น้อง ผลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องเอาใจใส่ บ่อยู่บ่นอน กินเฟียงตลอดคืนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเจ้าดำโตดเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ขอให้มีความสุข เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ช่วงนี้กลางคืนยุงก็จะหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ได้นอน กลางคืนมาเพิ่นก็จะพากัน กลางเว็นมาเพิ่นก็จะพากันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลุกกินหญ้าเป็นบางเวลา เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดผลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องเอาใจใส่ วัวยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องดูแลพี่ เจ้าดำโตด เพิ่นบ่ค่อยคุ้นจ้ะพี่น้อง เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่จากน้อง เบิ่งคลิปให้แหน่เด้อ สุผู้สุคน นอนลงอีกละพี่น้อง น้อง เอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาบ่ดูแลบ่เอาใจใส่ ก็จะบ่เกิดดอกออก เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัด ขุมตาดำพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้นอน ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องทำงาน ผู้ใดสิว่าเฮาบ้าเฮาก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนพี่น้องฝนกำลังนอนเคี้ยวเอี้ยง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องมาทักทาย เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลำโตของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลานอนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย สู้ชีวิตพี่น้อง แต่ละคน ขี้ฝุ่นจั่งใดมาหลายแท้บาดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็จะนอนพี่น้อง เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ขอให้มีความสุข กลางเว็นมาเพิ่นก็จะพากันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลุกกินหญ้าเป็นบางเวลา ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องทำงาน ผู้ใดสิว่าเฮาบ้าเฮาก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนพี่น้อง เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดผลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องเอาใจใส่ เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลานอนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย สู้ชีวิตพี่น้อง แต่ละคน ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ขอให้มีความสุข เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลานอนเด้อพี่น้องเด้อ จะดำตูด เพิ่นบ่ค่อยคุ้นจ้ะพี่น้อง บ่อยู่บ่นอน กินเฟียงตลอดคืนพี่น้อง เป็นเวลานอนของงัว ขี้ฝุ่นพี่น้อง จะดำตูด เพิ่นบ่ค่อยคุ้นจ้ะพี่น้อง วัวยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องดูแลพี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจะดำตูดเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน เฮ็ดหยังก็ขอให้มีความสุข เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง กลางเว็นมาเพิ่นก็จะพากันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลุกกินหญ้าเป็นบางเวลา กลางเว็นมาเพิ่นก็จะพากันพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลุกกินหญ้าเป็นบางเวลา เอ้ย สู้ชีวิตพี่น้อง แต่ละคน บ่อยู่บ่นอน กินเฟียงตลอดคืนพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องทำงาน ผู้ใดสิว่าเฮาบ้าเฮาก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องทำงาน ผู้ใดสิว่าเฮาบ้าเฮาก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนพี่น้อง ขุมตาดำพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้นอน เพื่อนเยอะมากมายพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัด ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำพี่น้อง ผู้เพิ่นว่าเฮาบ้าก็ปล่อยเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ก็ได้ฮู้จักกันพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เล่นคลิปเรียว บ่เล่นเฟซบุ๊ก ก็คือสิบ่มีพี่มีน้อง เอ้ย ตื่นเช้ามาก็พากันมานอน นอนเคี้ยวเอี้ยงพี่น้อง ขุมตาดำพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้นอน ขี้ฝุ่นจั่งใดมาหลายแท้บาดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็จะนอนพี่น้อง บ่อยู่บ่นอน กินเฟียงตลอดคืนพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเจ้าดำโตดเด้อพี่น้องเด้อ วัวยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องดูแลพี่ ขี้ฝุ่นจั่งใดมาหลายแท้บาดนี้ ตอนนี้เพิ่นก็จะนอนพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตพี่น้อง แต่ละคน ผลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องเอาใจใส่